สวัสดีค่ะ มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูรัตนาภรณ์กันนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัดเล่มหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ หยิบขึ้นมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารที่ตัวหารเป็นจำนวนที่มี2หลักกันนะคะมาดูตัวอย่างที่1เลยค่ะ 2448 หาร 34 นะคะ ตั้งเลยนะคะ 2448 ค่ะ หาร 34 นะคะ34 หาร 2 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ หาร 24 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ เหตุผลที่หารไม่ได้เพราะว่ามันน้อยกว่า 34 นะคะ เราก็เลยให้มันไปหารที่ 244 ค่ะ หลักการง่ายๆนะคะ เราใช้นี่ตรงนี้เป็นแม่ 3 เราท่อง 3 ไปให้ถึง 24 หรือไม่เกิน 24 3 อะไรได้ไม่เกิน 24 คะ 3 อะไรคะ 3 8 ใช่ไหม3 8 24 นักเรียนก็ลองเอา 34 ค่ะ คูณด้วย 8 8 4 3 2 ใส่ 2 ทด 3 นะคะ 8 3 24 25 26 27 ได้ 272 ปรากฏว่ามันมากกว่า 244 ใช่ไหม เราก็เอาใหม่ค่ะ 34 คูณ 7 ค่ะ จาก 8 ไป 7 เราลดแค่ 1 แต้มพอนะคะ 7 4 28 ใส่ 8 ทด 2 ค่ะ 7 3 21 22 23 ค่ะ นักเรียนได้ 238 นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นักเรียนใส่เลข 7 ค่ะ 238แล้วนักเรียนเอาไปลบนะคะ 244 ลบ 238 ตรงนี้นักเรียนเมื่อลบกันน่ะมันจะเหลือ 6 ค่ะ นักเรียนชัก 8 ลงมาค่ะแล้วนักเรียนก็ดูตรงนี้ค่ะ นักเรียนท่องแม่ 3 ไม่ให้เกิน 6 ค่ะ 3 อะไรไม่เกิน 6 3 2 6 นักเรียนก็เอา 34 คูณ 2 ค่ะ เมื่อกี้เราบอก 2 6 ใช่ไหม2 4 8 2 3 6 2 ครั้งได้ 68 ค่ะ แล้วนักเรียนก็เอามาลบกันค่ะ ก็เหลือ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบที่ออกมาก็คือ 72 นะคะเรามาตรวจคำตอบกันค่ะ ตรวจ คำตอบ ผลหาร 72 คูณตัวหารเท่ากับตัวตั้งไหม ตัวตั้งก็คือ 2448 นะคะนักเรียนก็คิดค่ะ 72 คูณ 34 4 2 8 นะ 4 7 4 7 28 นะคะคิดที่หลัก 10 3 2 6 3 7 21 เสร็จแล้วนักเรียนก็เอามาบวกกันค่ะ ได้ 8 8 บวก 6 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 2 3 4 ชัก 2 เป็นไงคะ ได้ไหมคะ ได้เท่ากับตัวตั้งไหมได้นะคะ เท่ากับ 2,448 แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะนักเรียนไปดูที่ตัวอย่างที่2กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่2ก็คือ 930 18,930 นะคะ หาร 23 ค่ะ 23 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 หาร 18 ไม่ได้ใส่ 0 ไปหาร 189 นะคะเรามาดูกันนะคะว่าได้กี่ครั้งนักเรียนก็ต้องท่องแม่ 2 ค่ะ ไม่ให้เกิน 18 ค่ะ 2 อะไรคะ 2 9 ค่ะ นักเรียนก็ 23 คูณ 9 ค่ะ9 3 27 ค่ะ ใส่ 7 ทด 2 9 2 18 19 20 ปรากฏว่ามันได้ 207 มันเกินใช่ไหมคะ มันเกิน 189 นักเรียนลด 1 แต้ม 23 คูณจาก 9 เป็น 8 ค่ะ 8 3 24 ใส่ 4 ทด 2 ค่ะ 8 2 16 17 18 8 ครั้งค่ะ ได้ 184 ค่ะ ลบกัน เหลือ 5 ชัก 3 ค่ะ โอเคค่ะ นักเรียนก็ท่องแม่ 2 ต่อค่ะ 2 อะไรไม่เกิน 5 2 2 4 นักเรียนก็เอา 23 คูณ 2 ค่ะ เมื่อกี้เราบอกว่า 2 2 4 ใช่ไหม2 23 คูณ 2 2 3 6 2 2 4 2 ครั้งได้ 46 ค่ะ 53 ลบ 46 เหลือเท่าไหร่ 4 6 4 7 4 8 4 9 50 51 52 53 เหลือ 7 ใช่ไหมคะ ชัก0ลงมาเลยค่ะ นักเรียนก็ท่องแม่ 2 อีกค่ะ ไม่ให้เกิน 7 ค่ะ 2 อะไร 2 3 6 ใช่ไหม23 คูณ 3 ค่ะ 3 3 9 3 2 6ได้ 3 ครั้ง 3 ครั้งได้ 69 70 ลบ 69 เหลือเศษ 1 นะคะ ข้อนี้ตอบ 823 เศษ 1ตัวคำตอบค่ะ ตรวจคำตอบ ตรวจว่ายังไง ผลหาร 823 คูณตัวหาร มีเศษด้วย บวกเศษก็คือบวก 1ทีนี้นักเรียนคะ เดี๋ยวเราจะมาคิดกันขอลบตรงนี้นะคะ เราจะมาคิดกันคิดยังไง 823 คูณ 23 3 3 9 3 2 6 3 8 24 นะ 3 2 6 เอ้ย โทษที 2 3 6 2 2 4 2 8 16ได้เท่าไหร่ เอามาบวกกัน 9 12 ทด 1 9 6 7 8 ใส่ 1 บวกกับอีก 1 บวกกับเศษเป็น 1 ใส่ 0 ทด 1 เป็น 3 เป็น 9 เป็น 8 เป็น 1เท่ากับตัวตั้งไหมคะ เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะคะทีนี้นักเรียนไปดูที่แบบฝึกหัดเลยค่ะ ในหน้าที่ 69 นะคะ เดี๋ยวเราจะทำ4ข้อนะคะ คนที่เรียนในสกูลไบต์นักเรียนดูจากตัวอย่างคุณครู2ข้อแล้ว เวลาที่นักเรียนทำหน้า 69 นักเรียนทำทีละข้อนะคะ ถ้าพอทำทีละข้อเสร็จแล้ว นักเรียนก็ค่อยเฉลย ค่อยตรวจกับของคุณครูนะคะไปเริ่มได้เลยค่ะข้อที่5นะคะ เราต่อจากคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ เป็นข้อที่5 ข้อที่5นะคะก็คือ 2,190 2,190 ค่ะหาร 19 19 หาร 2 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ ไปหารกับ 21 เห็นแล้วได้ 1 ครั้งก็ได้ 19 21 ลบ 19 ก็เหลือ 19 20 เหลือ 2 ค่ะ นะคะชัก 9 ลงมาค่ะ ได้กี่ครั้งคะอันนี้ก็ได้ 1 ครั้งอีกแล้วถ้า 2 ครั้งมันต้องเป็น 38 ใช่ไหมคะ 1 ครั้งได้ 19 ค่ะลบกันก็เหลือ 0 ค่ะเหลือ 1 ค่ะ ชัก 0 ลงมาค่ะ ตรงนี้ ชัก 0 ลงมานะคะได้กี่ครั้งคะตรงนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ 5 ครั้งเนี่ย19 คูณ 5 นักเรียนก็ต้องลองคูณดูนะว่า 19 เนี่ยมันคูณ 5 ได้เท่าไหร่คูณ 6 ได้เท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะแต่จริงๆแล้ววิธีการเนี่ยนะถ้าเกิดนะนักเรียนยังไม่ได้คูณตัวนี้นะวิธีการนะนักเรียนก็ต้องดูว่าอันเนี้ยมันเลข 19 เนี่ยมันเป็นค่าประมาณใกล้เคียงกับอะไร มันใกล้เคียงกับ 10 หรือ 20 มันใกล้กับ 20 นะนักเรียนก็ 20 ก็คือเลข 2 ใช่ไหม2อะไรได้ไม่เกิน 10 เนี่ย 2 อะไรได้ไม่เกิน 10 ก็ 2 5 ใช่ไหมนักเรียนก็เอา 19 เนี่ยลองไปคูณ 5 ใช่ไหมคะ5 9 45 ใส่ 5 ทด 4 5 1 5 เป็น 95 เนี่ยนักเรียนก็ได้แล้วค่ะตรงนี้ใส่เลข 5 ตรงนี้ 95 นะคะเอาไปลบกัน 100 ลบ 95 ก็จะเหลือเศษ 5 ค่ะข้อนี้คำตอบที่ออกมา ก็คือ 115 เศษ 5 ตรวจคำตอบ ผลหาร คูณตัวหาร บวกเศษเท่ากับเราก็มาคิด ขอลบตรงนี้นะคะผลหารคืออะไร115 คูณ 19 95 9 5 45 ใส่ 5 ทด 4 9 1 9 เป็น 10 9 1 9 เป็น 13 9 1 9 บวก 4 เป็น 13 ใส่ 3 ทด 1 9 1 9 เป็น 10ต่อไป 1 5 5 1 1 1 1 1 1 เอามาบวกกันได้ 5 ได้ 8 ได้ 1 ได้ 2 ถูกไหมคะแล้วบวกกับอีก 5 ค่ะบวกกับเศษ 10 ทด 1 เป็น 9 เป็น 1 เป็น 2ผลออกมาได้ 2,190 นะคะแสดงว่าตรงกับตัวตั้งแสดงว่าข้อนี้ถูกนะคะทีนี้ไปดูข้อที่ 6 เลยค่ะข้อที่ 6 ก็คือ 4,312 หารกับ 24 นะคะ24 หาร 2 ไม่ได้หาร 4 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะไปหารกับ 43 ตรงนี้ได้แค่ 1 ครั้งนะคะเพราะ 2 ครั้งเนี่ยมันได้ 48 นักเรียนก็จะต้องได้ 1 ครั้ง 1 ครั้งก็ 43 ลบกับ 24 เหลือเท่าไหร่คะ ถ้านักเรียนคิดว่าตั้งในนี้มันยากนักเรียนก็ไปตั้งลบข้างนอกเนี่ย ตรงนี้เป็น 13 ตรงนี้เหลือ 3 13 ลบก็เหลือ 9 เหลือ 1 เหลือ 19 แต่นักเรียนจะได้ไม่ต้องมาพันกันอยู่ในนี้ ชัก 1 ลงมาดูนะคะว่าได้กี่ครั้ง นักเรียนคะ ตรงนี้มันค่าประมาณใกล้เคียงกับ 20 นักเรียนก็ท่องแม่ 2 ไม่ให้เกิน 19 2 อะไรคะ ได้ไม่เกิน 19 2 2 อะไรคะ 2 2 9 18 ใช่ไหมนักเรียนก็ลองเอา 24 คูณ 9 9 4 3 6 ใส่ 6 ทด 3 9 2 18 9 20 21 เกินค่ะ ลด 1 แต้ม 24 คูณ 8 8 4 3 2 ใส่ 2 ทด 3 ค่ะ 8 2 16 17 18 19 ก็ยังเกินอยู่นะคะ นักเรียนต้องเอา 24 ไปคูณ 7 ค่ะ 7 4 7 4 28 ใส่ 8 ทด 2 7 2 14 15 16 ได้ 168 ตรงนี้ใส่ 7 ครั้งได้ 168 ค่ะ ทีนี้ 191 ลบ 168 เหลือเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปคิดข้างนอกนะคะ 191 ลบ 168 นะ ลบกัน ตรงนี้ 11 ตรงนี้เหลือ 8 11 ลบ 8 เหลือ 3 ตรงนี้เหลือ 2 ไปเหลือ 23 นะคะ นักเรียนชัก 2 ลงมาค่ะ ลองสำรวจดูซิว่ามีไหมที่เราคิดเอาไว้เนี่ย 24 คูณอะไร 24 เนี่ย ถ้าเกิดคูณด้วย 9 เนี่ยนักเรียนได้ 216 สูงสุดแล้ว นักเรียนก็เอา 9 มาใส่ ได้ 216 232 ลบ 16 เหลือเศษเท่าไหร่ นักเรียนก็ไปคิดข้างนอกเหลือครูคิดได้ละ เหลือ 16 นะคะ ข้อนี้คำตอบที่ออกมา มันก็จะได้ 179 เศษ 16 ตรวจคำตอบ ได้ 179 คูณ 24 บวกเศษก็คือบวก 16 ทีนี้นักเรียนมาดูว่ามันเท่ากับตัวตั้งไหม ถ้ามันเท่ากับก็แสดงว่ามันถูก แต่ถ้ามันไม่เท่ากับแสดงว่านักเรียนต้องทำใหม่นะคะ ดู 179 คูณ 24 เรามาวิธีการหารเนี่ยได้ทั้งหารได้ทั้งคูณเลยนะ 4 9 เท่าไหร่ 4 9 3 6 ใส่ 6 ทด 3 4 7 28 29 30 31 ใส่ 1 ทด 3 4 1 4 ทดอีก 3 เป็น 7 ไปที่หลัก 10 2 9 18 ใส่ 8 ทด 1 2 7 14 ทด 1 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 2 1 2 ทดอีก 1 เป็น 3เอามาบวกกันได้ 6 ได้ 9 12 ทด 1 ใส่ 4มันมีเศษด้วยใช่ไหมเศษคือ 16 โอเคค่ะ เอามาบวกกันได้ 2 บวก 1 9 10 11 ใส่ 1 ทด 1 เป็น 3 เป็น 4 เป็นยังไงคะ เท่ากับตัวตั้งเลย แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องนะคะ อันนี้เป็นวิธีคิดนะคะข้อนี้ถูกต้องนะคะต่อไปนักเรียนไปดูที่ข้อที่ 7 กันค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ข้อที่ 7 ก็คือ 9,135 ค่ะ หาร 41 นะคะ41 หาร 9 ไม่ได้ใส่ 0 ไปหารที่ 91 ได้ 2 ครั้ง 2 ครั้งได้ 81 ค่ะ ลบกันก็จะเหลือ 0 เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เอาใหม่ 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 ผิดค่ะ ไม่ใช่แบบนี้ ตั้งใหม่เลยค่ะ 9,135 หาร 41 41 หาร 9 ไม่ได้ใส่ 0 ไปหาร 91 ได้ 2 ครั้ง 2 ครั้งได้เท่าไหร่อ่ะ 41 คูณ 2 2 2 2 1 2 2 4 8 2 ครั้งได้ 82 91 ลบ 82 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 9 ค่ะ ชักอะไรลงมาคะ ชัก 3 ค่ะ ต่อไปนักเรียนตรงนี้ได้ 93 ได้กี่ครั้งแล้วคะ ก็ได้ 2 ครั้งอีกอะค่ะ 2 ครั้งก็ได้ 82 ค่ะ ลบกันก็เหลือ 1 ตรงนี้ 9 ลบ 8 ก็เหลือ 1 ชัก 5 ลงมา อ่ะ นักเรียนลองดู ถ้าเกิดว่านักเรียนท่องสุคูณแม่ 4 ไม่ให้เกิน 11 4 32 มันก็เกินแสดงว่าได้ 2 ครั้งอีกนักเรียน 2 ครั้งก็ได้ 82 อีก ลบกัน 5 ลบ 2 เหลือ 3 11 ลบ 8 เหลือ 3 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 2 ตอบ 222 เศษ 33 ตรวจคำตอบ ผลหารก็คือ 222 คูณตัวหารก็คือ 41 บวกเศษ เศษก็คือ 33 ดูซิว่ามันเท่ากับตัวตั้งไหม ถ้ามันเท่ากับก็แสดงว่าถูก ถ้ามันไม่เท่าก็แสดงว่าผิดอ่ะ 222 คูณ 41 นะ 1 2 2 1 2 2 1 2 2 อ่ะ ไปที่หลัก 10 2 4 8 2 4 เอ้ย โทษที 4 2 8 4 2 8 4 2 8 เอามาบวกกันนะคะ ได้ 2 10 ใส่ 0 ทด 1 ทด 1 เป็น 11 ใส่ 1 ทด 1 เป็น 9 บวกกับเศษ เศษก็คือตัวนี้ 33 นะคะ ได้ 5 ได้ 3 ได้ 1 ได้ 9 นะ เท่ากับ 1,000 เอ้ย ได้ 9,135 ได้เท่ากับตัวตั้ง แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องอีกแล้วนะคะทีนี้ไปดูข้อสุดท้ายกันนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ 35,180 ค่ะ หาร 28 นะคะ 28 หาร 3 ไม่ได้ใส่ 0 ค่ะ ไปหาร 35 ได้ 1 ครั้งนะคะ 1 ครั้งตรงนี้ก็ต้องได้เท่าไหร่ ตรงนี้ก็ต้องได้28 35ลบ28เหลือ7ค่ะ ชัก1ลงมาดูนะว่าได้กี่ครั้งนะคะ นักเรียนท่องแม่2ไม่ให้เกินเลข7อ่ะ2 2 3 6ใช่ไหมนักเรียนได้3ครั้งใช่ไหมนักเรียนก็ลองเอา28คูณ3ค่ะ3 8 24ใส่4ทด2 3 2 6 7 8นักเรียน3ครั้งเกินนักเรียนลดลงมาเหลือ2ครั้งค่ะ2 8 16ใส่6ทด1 2 2 4ทด1เป็น5 2ครั้งค่ะได้56 71ลบ56เหลือเท่าไหร่คะเหลือ15เอาไปลบข้างนอกก็ได้จะได้ไม่มั่วในนี้นะคะ ตรงนี้ก็เป็น11ตรงนี้ก็เป็น6 11ลบ6ก็เหลืออะไร เหลือ5ตรงนี้ก็เหลือ1เหลือ15ใช่ไหมคะชัก8ลงมาค่ะ <coughs> นักเรียนก็ท่องแม่2ไม่ให้เกิน15 2อะไรไม่เกิน15 2 7ใช่ไหมคะนักเรียนก็เอา28ไปคูณกับ7สิ7 8ได้เท่าไหร่7 7 7 8 56ใส่6ทด5 7 2 14เป็น19เกิน นะนักเรียนก็ลดลงมาจาก28นี่ก็เหลือ28คูณ7ก็เหลือ28คูณ6 6 8 48ใส่8ทด4 6 2 12 13 4 15 16ได้168เป็นไงคะก็ยังเกินอยู่นักเรียนก็เอา28คูณ5 5 8 40 4 0ทด4 5 2 10เป็น14ได้5ครั้งตรงนี้ได้5ครั้งได้140ลบกันก็จะเหลือ8เหลือ1ชัก0ลงมานักเรียนลองไปดูซิว่าแถวนี้มีไหมนี่ ถ้า7ครั้ง196เกินถ้า6ครั้งได้168นักเรียนก็ใส่6ครั้งได้168 180ลบ168เหลือ12เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ1256เศษ12ตรวจ คำตอบ1256คูณ28บวกเศษเศษก็คือ12เท่ากับ นะเท่ากับตัวตั้งตัวตั้งคือ 35,180 ใช่ไหมทีนี้เราไปลบนะว่า มันถูกหรือเปล่าเราไปลองคิดนะคะว่ามันถูกหรือเปล่านะคะโอเค1256คูณ28 8 6เท่าไหร่8 6 48ใส่8ทด4 8 5 40 40เป็น44ใส่4ทด4 8 2 16 17 18 19 20ใส่0ทด2 8 1 8 9 10โอเคไปดูที่หลัก10 2 6 12ใส่2ทด1 2 5 10ทด1เป็น11ใส่1ทด1 2 2 4ทดอีก1เป็น5 2 1 2โอเคเอามาบวกกันได้8ได้6ได้1ได้5ได้3โอเคค่ะยังไม่เสร็จเพราะว่ามันมีเศษอีก12บวกอีก12 8บวก2เป็น10ใส่0ทด1 6 7 8ชัก1 5แล้วก็3ลงมา ได้ไหม 35,180 ปรากฏว่าได้ข้อนี้ถูกต้องค่ะนักเรียนคะคุณครูหวังว่านักเรียนคงทำได้นะคะขอให้นักเรียนโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ